สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมนั่งอยู่ในห้องทำงานที่เดิมเวลาเดิม เพราะว่าตะกี้มุ่งหน้าไปเอา Lamborghini ที่ไป service ไปที่นิสคา แล้วพอดีช่างบอกว่าเดี๋ยวขอเวลาอีกแป๊บหนึงอีกวันหนึ่งจากคิวที่เราจะเปิดรถกันสวยๆกับ Lamborghini ก็เลยต้องเปลี่ยนไปมาที่เดิมห้องทำงานผม แต่แน่นอนสัปดาห์นี้ความมันของ Race Show ก็ยังเหมือนเดิม น้องบีมสรัญยูของเรา ไปถอยรถมาใหม่หนึ่งคัน เป็นรถอเมริกันสไตล์แบบ มีไอ้ ปากคาบูอยู่ข้างบนนะครับ เปิดลิ้นเปิดปีกปีกผีเสื้อนะครับ ชื่อว่าเชฟโรเลตเอลคาปิโนชื่อผมอาจจะไม่แม่นนิดหนึ่งเดี๋ยวบีมสรัญยูเขาจะมาบอกจริงว่ามันเป็นแบบไหน เป็นรถเก๋งตูดกระบะ จริงๆนะท่านผู้ชมครับ จ้างให้นั่งยังไม่นั่งเลย ผมว่าชาชาคุยกันเลยว่า จ้างให้ผมนั่งก็ไม่นั่ง แล้วก็ข่าวดีคือตอนนี้บีมสรัญยูขายรถทิ้งไปเรียบร้อยแล้วหลังจากรายการ on air ก่อน on air อีกคือขายเรียบร้อยไม่เหลือซากเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมนี่คือรถในอดีตของคุณบีมสรัญยูนะครับกับน้องบีมแล้วก็เอ่อ ตามชิวเนี่ยคืออย่างที่บอกว่ารอบที่แล้วเนี่ยเราไปชิลกันพาทีมงานเลสทีมงาน Race Show ไปพักผ่อนที่แก่งกระจาน กล้องตกน้ำ หายไปหนึ่งตัว เพราะฉะนั้น รอบนี้บีมสรัญยูเขาเลยซื้อรถบ้านหนึ่งคันเลยวิ่งไปอยู่ ไม่อยากบอกท่านผู้ชมครับเขาไปอยู่ที่บ้านที่ไร่ผมเนี่ย สี่อาทิตย์ติดต่อกัน ไม่รู้ไปทำอะไรกันสองคนกับชาชาไปกันนานมาก เห็นบอกไปลองเจ็ตสกีไปลองเรือไป ยิงปืนทำทุกอย่างที่เป็นกิจกรรม adventure ได้ข่าวสัปดาห์หน้าไปอีกแล้ว เราก็ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรกันแน่ แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือ อันนี้เอาไว้ชมกัน เมื่อสัปดาห์ที่แล้วพูดไปปุ๊บคนโทรหาปั๊บเลย Race Show ฉบับฉบับเขาเรียกอะไร พิเศษก็คือเป็นฉบับปกติที่พิเศษก็คือเป็นโตเกียวออโต้ซาลอนอันนี้เต็มๆนะฮะเน้นเหมือนเดิมคือเรื่องของความแรงความสวยในงานโตเกียวออโต้ซาลอนเราไปดูตัวอย่างของรายการกันดีกว่าครับ
I can't sleep, 'cause it's burning deep inside. Like gasoline on fire, running wild.
No more fear, 'cause I'm getting closer now.
นะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์แบบนี้นะครับ เราอยู่คุณโต้งพรหมนิมิตอีกแล้วสวัสดีพี่โต้ง
ครับผมสวัสดีครับ
เสื้อสวยนะ เดี๋ยวนี้ภรรยาบังคับใช่ไหม
นั่น ถูกต้องครับ
นี่เขาซื้อให้ป่ะ
แน่นอนฮะ
นะฮะเพราะพี่โต้งนี่เป็นคนรักครอบครัวนะครับที่ที่มีครอบครัวที่น่ารักนะฮะภรรยาจะจัดเสื้อผ้าให้ตลอดเวลาเราจะมาถ่ายรายการ
ครับ ฮะ
ถ้าไม่ใส่ตามนั้นเขาจะโมโหมากโดนด่านะครับ
โดนด่า ครับ
ก็เสื้อผ้าดีๆมีไม่ใส่ชอบทำตัวซกมกนะครับ
ฮะ
แต่ว่าตอนนี้เราก็เปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยน
เสร็จแล้วเพราะเราชอบไปอาบน้ำอาบเพราะเองตลอดนะครับเอาละท่านผู้ชมครับวันนี้นะฮะในเคสของเราพี่โต้ง
อาบเองฮะอาบเอง อาบเองครับ ครับ
น่ากลัวมากอ่ะ อันนี้เรียกว่าล้อเหรอเนี่ย
ครับ
ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยนี่อะไรอ่ะ
ไปโดน ไปซ่อมมาผิดวิธีฮะ
เขาซ่อมโดยการใช้อีพ็อกซี่พอกเหรอ
เอาสีโป๊ะโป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 ะกันเข้าไปให้มั่วไปหมดเลยฮะ
ตายหาซ่อมล้อแล้วใครใช้สีโป๊อ่ะ
เนี่ยฮะ
ปกติเราต้องใช้อะไรอ่ะเนื้อเหล็ก
ก็ต้องเชื่อมเชื่อม ทำดีแต่ข้างหน้าฮะข้างๆไม่ทำ
อ๋อคือข้างหน้านี่เขาเชื่อมมาเหรอ
ครับเนี่ยผมต้องมาแก้ให้เขาอะครับ
และอีพ็อกซี่นี่คือเออนี่คือสีโป๊ก็เหมือนสีที่ทำรถอ่ะ
สีโป๊ ใช่ฮะ
ทำให้มันแข็งตัว
ครับ
บ้าเหรออย่างเงี้ย
ก็นั่นน่ะสิครับ
ล้อก็หนัก balance ก็ไม่ได้ดิ
ครับผมมันก็เสียไปเยอะฮะ
จริงเหรอ
เนี่ยซ่อมมาผิดวิธี
นี่คือเขาให้เขาให้เขาให้อู่สีทำเหรอครับ
เราก็มาตามแก้ครับ ใช่ครับ
ตายแล้วคุณผู้ชมบางทีเนี่ยไปซ่อมประกันภัยให้อู่ที่มันบอกว่าซ่อมได้หมดนะครับตั้งแต่ตัวถังยันล้อ
ฮะ
เนี่ยสภาพ
ครับเขาไม่ชำนาญทางนี้ไงฮะ
เออแล้วไปแล้วพูดจริงเอาแบบพวกที่โป๊สีโป๊ตัวถังมาโป๊ล้อเนี่ยมันคนละเรื่องเลยนะ
ใช่ฮะพอสีโป๊อย่างแม้กระทั่งที่เราเก็บรอยเนี่ยก็ต้องเป็นสีโป๊พิเศษทนความร้อนสูงฮะ
เอออย่างนี้น้ำหนัก balance นี่ถ้ากลิ้งมารู้เลยว่าไม่กลมละ
ใช้สีธรรมดาไม่ได้ มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะ
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับวิธีการซ่อมวันนี้ที่พรหมนิมิตจะทำคืออะไรฮะ
ครับ ก็หรือ
หรือ
หรือที่เขาทำทั้งหมดออกมาหมดเลยฮะแล้วก็ทำใหม่หมดเลย
กลับ โอเค ทำใหม่หมดเลย
ครับ
แล้ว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 เจียหน้าเจียอะไรถ้าซ่อมเนี่ยดูสภาพอ่ะคุณผู้ชมทางบ้านดูอาจจะแบบเฮ้ยแม่งต้องแพงแน่เลยนะฮะดูแล้วสภาพบัดซบจริงๆพี่โต้งซ่อมงี้เท่าไหร่อ่ะ
ฮะ พันเดียวฮะ
ให้พันเดียวเลยเหรอ
ฮะ
พันเดียวเท่านั้นเหรอ
พันเดียวครับ
แล้วสีนี่จะเลือกตามใจได้ปะ
ได้ฮะได้ได้ได้
จริงเหรอฮะ
ฮะตามใจจากสีชมพู เข้าสเปคคุณก็ได้หรือสีม่วง
เออโอ้สีม่วงผมชอบ
ตัวใครตัวมันนั่นน่ะ
นะฮะอย่างนี้ประมาณเท่าไหร่อะครับพันเดียว
พันเดียวพันเดียว
แล้วระยะเวลาล่ะครับ
ก็น่าจะประมาณวันถึงสองวันน่าจะเสร็จฮะ
วันถึงสองวัน
ยกเว้นถ้าเกิดมาเช้าเนี่ยพอเคลียร์ได้
เอามาเช้าพออาจจะจบภายในวันเดียวได้คุณผู้ชมฮะถ้าฟังทางนี้แล้วก็เดี๋ยวผมขอไปดูสภาพ
จบในวันเดียวได้ ครับผม
before after แต่วันนี้พี่ต้องจะเร่งทำให้เสร็จ
ใช่ครับเดี๋ยวทำให้เสร็จ
ให้เพื่อรายการของเรานะฮะ
ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวลองดูแล้วกันครับยกไปทำเลย
บายละบายบาย
โหหนักอ่ะ
หนักสิ อ่า
คุณผู้ชมครับโอ้โหให้เมื่อกี้ โอ้ยทำไมผมต้องยกเนี่ยให้นี่ให้เงินเดือนผมอะครับ
พนักงานใหม่ดีมากเลยฮะพนักงานหน้าตาดีด้วยเนี่ย
นี่คุณผู้ชมเมื่อกี้จากไอ้เน่าที่เห็นนะฮะเห็นไหมซ่อมสีทำขอบทุกอย่างไม่ต้องมีการโป๊อีกต่อไปเรียกแบบนี้ได้เราใช้อะไรฮะ
นี่ ครับ ใช้สี powder coat นะฮะ
อ๋อ powder coat
สี powder coat เนี่ยสามารถ
และขอบขอบมุมที่มันโป๊นี่พี่ต้องทำไงแงะออกอะฮะ
พอกได้ดี หรือเข้าเครื่องเข้าเครื่องเครื่องลอกก็เรื่องยิงทราย
เครื่องยิงใส่
ลอกสีออกให้หมดฮะ
ลอกสีออก
แล้วก็เชื่อมเป็นเนื้อขึ้นมาเลยเชื่อมเป็นเชื่อมอลูมิเนียมขึ้นมาใหม่หมด
อ๋อนี่ก็ได้เป็นอลูมิเนียมทั้งหมดแล้ว
ใช่ครับผม
ไม่ต้องมีความทุเรศโป๊อีกต่อไป
ฮะโป๊เนี่ยเขาไปเก็บแค่แบบรอยเล็กๆจิ๊ดๆไม่ใช่
อ๋อ
พอกกันเละเทะอย่างนั้นนะฮะ
คุณผู้ชมฮะอลังการงานสร้างมากในราคา หนึ่งพัน บาทเท่านั้น
ครับผม
ล้อคนออกมาเหมือนล้อใหม่นะฮะที่นี่มีบริการดัดคดทุกอย่างด้วยนะฮะเรียกว่าขอบพระคุณอย่างสูงพี่โต้งครับฝากเบอร์หน่อยฮะ
ฮะ ครับ ครับโทรมาได้นะฮะศูนย์ แปด หนึ่ง หก ห้า หก ห้า สาม สาม สามครับศูนย์ สอง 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 หก สี่ สาม สามครับ ในเวลาทำการจันทร์ถึงเสาร์แปดโมงถึงหกโมงเย็นครับผม
นะครับก็บางทีลูกค้าทางรายการนะฮะคุณผู้ชมชอบโทรมาตีหนึ่ง
ครับ
ทำบ้านเขาเกือบแตกนะฮะยังไงก็ตามก็โทรมาในเวลาทำการ
ฮะ ครับ
คือเราไม่ได้เป็นบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแบบเซเว่นนะนะฮะ
ครับผม
<laughs> ยังไงก็ตามก็คุณผู้ชมเชื่อใจผมไม่มิดนะฮะเพราะล้อทุกๆอย่างของคุณสามารถ
ซ่อมได้ครับผม
ถูกต้องนะฮะวันนี้ขอบคุณพี่โต้งด้วยครับ
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวไปชมช่วงต่อไปรายการ Race Zone ครับ
ครับ